บริษัทอินดีมโฮลดิ่งเป็นโปรเจกต์ใหม่ล่าสุดของบริษัทอินดีมที่ทางทีมงานผู้บริหารมองเห็นโอกาสในการเติบโตและการขยายธุรกิจร่วมกับธุรกิจอินดีมไปยัง 5 ธุรกิจที่ได้รับความสนใจในปี 2021 นี้ โดยจุดประสงค์หลักคือการให้สมาชิกอินดีมทุกท่านมีส่วนร่วมในการเป็นเจ้าของธุรกิจร่วมกันกับบริษัท ดังนั้น 5 ธุรกิจที่บริษัทอินดีมโฮลดิ้งจะร่วมลงทุนได้แก่ การลงทุนในตลาดคริปโตเคอเรนซีหรือสกุลเงินดิจิทัลออนไลน์ การลงทุนด้านเทคโนโลยีทางด้านการแพทย์ การลงทุนทางด้านเวชศาสตร์ผู้สูงอายุ การเป็นหุ้นส่วนร่วมกับบริษัทอินดีมกรุ๊ป และการลงทุนการใช้เทคโนโลยีจากการผลิตกัญชาและกัญชง วันนี้ผมจะมาอธิบายข้อมูลเบื้องต้นเกี่ยวกับธุรกิจแต่ละอย่างที่บริษัทอินดีมโฮลดิ้งได้ทำการร่วมธุรกิจด้วย ธุรกิจแรกคือ การลงทุนในตลาดคริปโตเคอเรนซีหรือสกุลดิจิทัลออนไลน์ เหรียญคริปโตเคอเรนซีนั้นถูกสร้างและถูกออกแบบขึ้นมา เพื่อใช้เป็นสื่อกลางในการทำธุรกรรมออนไลน์ โดยเหรียญคริปโตเคอเรนซีนั้นไม่มีตัวตนเป็นวัตถุ แต่เป็นเพียงระบบคอมพิวเตอร์ ที่นักลงทุนหรือนักธุรกิจทั่วโลก ใช้เป็นสื่อกลางในการแลกเปลี่ยนระหว่างการทำธุรกรรมทางการเงินต่างๆ โดยราคาของเหรียญคริปโตเคอเรนซีนั้นสามารถเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลา และนักลงทุนมองเห็นโอกาสในการทำกำไรจากการเปลี่ยนแปลงของราคาเหรียญคริปโตเคอเรนซีดังนั้นการลงทุนในตลาดคริปโตเคอเรนซีถือว่าเป็นการลงทุนที่ได้รับความนิยมมากที่สุดในตอนนี้ และถือว่าเป็นการลงทุนที่จะมีบทบาทอย่างมากในอนาคตอันใกล้นี้ ธุรกิจต่อมาที่ทางบริษัทอินดีมโฮลดิ้งจะร่วมโครงการด้วยคือ การลงทุนทางด้านเทคโนโลยีการแพทย์ ปัจจุบันทางทีมงานผู้บริหารบริษัทอินดีมมองเห็นว่า เรื่องของการพัฒนาเทคโนโลยีทางการแพทย์ สามารถช่วยเหลือชีวิตมนุษย์ และเป็นเทคโนโลยีที่ควรได้รับการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง เพราะปัจจุบัน ประเทศไทยและประเทศอื่น ๆ ทั่วโลก เผชิญกับเชื้อไวรัสโควิด -19 ซึ่งปัจจุบันนี้ยังไม่มียารักษา ทางบริษัทอินดีมโฮลดิ้งจึงมองเห็นว่าเราอยากเป็นส่วนหนึ่งที่ร่วมพัฒนาเทคโนโลยีทางการแพทย์ โดยมีจุดประสงค์ในการรักษาและใช้เทคโนโลยีในการช่วยเหลือชีวิตมนุษย์ และมีโอกาสเติบโตอย่างยั่งยืนในอนาคต ธุรกิจที่ 3 ที่ทางบริษัทอินดีมโฮลดิ้งมองเห็นโอกาสในการร่วมธุรกิจและร่วมเติบโตไปพร้อมกันคือ ธุรกิจการลงทุนทางด้านเวชศาสตร์ผู้สูงอายุ จากผลการสำรวจพบว่าประเทศต่างๆ ในทวีปเอเชีย มีอัตราส่วนปริมาณของผู้สูงอายุมากกว่าปริมาณของวัยทำงานหรือวัยรุ่น ดังนั้นทางบริษัทอินดีมโฮลดิ้งมองเห็นว่าปริมาณของผู้บริโภคที่เป็นผู้สูงอายุมีปริมาณมาก แต่เนื่องจากบริษัทที่ผลิตสินค้าหรือผลิตผลิตภัณฑ์ ให้กับผู้สูงอายุนี้มีจำนวนน้อย บริษัทอินดีมโฮลดิ้งจึงอยากเป็นหนึ่งในผู้เริ่มต้น ในการที่จะผลิตสินค้าหรือผลิตผลิตภัณฑ์ เพื่อตอบสนองต่อความต้องการของตลาดนี้ และยังมีส่วนในการพัฒนาคุณภาพชีวิตของผู้สูงอายุให้ดียิ่งขึ้นอีกด้วย ธุรกิจที่ 4 ที่จะมาร่วมโครงการกับบริษัทอินดีมโฮลดิ้งคือบริษัทอินดีมกรุ๊ปของเรานั่นเอง เนื่องจากผลประกอบการของบริษัทอินดีมกรุ๊ปตลอด 3 ปี มีผลประกอบการที่ดีและมีอัตราการเติบโตสูง รวมไปถึงมีการขยายธุรกิจไปยังประเทศต่างๆ ทั่วโลก ดังนั้นทางบริษัทอินดีมโฮลดิ้งมองเห็นว่าการร่วมลงทุนกับบริษัทอินดีมกรุ๊ปนั้น จะนำมาซึ่งผลประกอบการที่ดี และมีโอกาสเติบโตในทางธุรกิจสูง เพราะบริษัทของเรามีความมุ่งหวังที่จะเข้าสู่ตลาดหลักทรัพย์ ในอนาคตอันใกล้นี้ ซึ่งจะทำให้มูลค่าทางการตลาดของบริษัทอินดีมกรุ๊ปสูงขึ้น และมีผลประกอบการที่ดียิ่งขึ้นตามมา ธุรกิจสุดท้ายที่จะเป็นหุ้นส่วนทางธุรกิจกับบริษัทอินดีมโฮลดิ้งคือการลงทุนการใช้เทคโนโลยีจากการผลิตกัญชา เราทราบกันดีอยู่แล้วว่ากัญชาเป็นสมุนไพรที่มีคุณสมบัติทางการแพทย์สูง สามารถใช้รักษาโรคได้หลากหลายชนิด อาทิเช่น โรคอัลไซเมอร์ โรคดาวน์ซินโดรม โรคพาร์กินสัน หรือใช้เป็นส่วนประกอบในการรักษาผู้ป่วยโรคมะเร็ง และในสถาบันทางการแพทย์บางแห่งยังใช้กัญชาในการบำบัด ผู้ป่วยที่มีภาวะผิดปกติทางจิต ปัจจุบันนี้ประเทศไทยได้รับการอนุญาตให้ใช้ผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวกับกัญชาสำหรับการประกอบอาหาร หรือการผลิตยารักษาโรค ทางบริษัทอินดีมโฮลดิ้งมองเห็นว่าธุรกิจนี้มีโอกาสเติบโตสูง และในอนาคตเราสามารถใช้เทคโนโลยีที่มีอยู่ผลิตสินค้าจากกัญชาออกสู่ท้องตลาดได้มากยิ่งขึ้น อีกทั้งยังสามารถนำกัญชามาเป็นวัตถุดิบในการผลิตสินค้าให้กับสมาชิกอินดีมได้ใช้บริโภคในอนาคตอีกด้วย ทั้งหมดที่ผมกล่าวมานี้คือ 5 ธุรกิจที่บริษัทอินดีมโฮลดิ้งได้ทำการร่วมลงทุนในปี 2021 นี้